สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาววันธนาปีเปรม นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการ วันนี้นะคะเราจะมาเยี่ยมชมสวนคุณป้าลออง ฉิมพาลี เกษตรกรต้นแบบอำเภอบ้านนากันค่ะ
ชื่อลออง ฉิมพาลีค่ะ ทำผักตัดใบค่ะ ม่วงมะตงแขก มะม่วงหิมพานต์แต้ว ใบผลน่ะ ผสม มีเงาะ
อ๋อ
มีทุเรียน มี มะยงชิด ในในพื้นที่สี่ไร่เนี่ย แล้วก็เลี้ยงกบ เลี้ยงปลา เลี้ยงไก่ไข่ กบกบประมาณสามร้อยค่ะ ไข่มีสิบตัวจ้ะ อ๋อ ชุมพรประมาณร้อยกว่าตัว มีเป็ดไข่ ห้าตัว
ไปค่ะ
เทศ สิบตัว
คุณป้าลออง ฉิมพาลี อายุ ห้าสิบเก้า ปี เกษตรกรต้นแบบอำเภอบ้านนา ทำการเกษตรแบบผสมผสาน ตามโครงการศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตั้งอยู่ณแปลงหมู่ที่หนึ่ง ตำบลศรีกะอาง อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก โดยการทำเกษตรแบบผสมผสาน ปลูกผักตัดใบ ปลูกไม้ผล การเลี้ยงกบและปลาหมอชุมพรในกระชังบก มีการเลี้ยงไก่ไข่และเป็ดเทศ รวมทั้งมีการปลูกผักบนกระเบื้อง โดยนำเปลือกไข่มาผสมทำปุ๋ยหมัก เพื่อช่วยเพิ่มธาตุอาหารพืชอีกด้วย
ใบเนี่ยเขามาซื้อเป็นเป็นกำอ่ะกำละห้าบาท สามร้อยจ้ะ ได้ทุกวัน
อืม ค่ะ จากการทำเกษตรแบบผสมผสาน ทำให้คุณป้าลออง ฉิมพาลี มีรายได้ประมาณเดือนละ เก้าพัน บาท ซึ่งจะมีพ่อค้าเข้ามารับซื้อผลผลิตที่แปลง ส่งผลให้มีรายได้ สามารถพึ่งพาตนเองได้ และนำความรู้ที่ได้รับมาปรับใช้ในแปลงเกษตร และถ่ายทอดความรู้ ขยายไปสู่แปลงใกล้เคียงในชุมชนต่อไป